นะครับ แต่ว่า เนื่องจากว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี้ยนะฮะ ไอการรักษาที่ที่การโดยการใช้การขยายหลอดเลือดที่การรักษาผ่านหลอดเลือดเนี่ยยังยังพัฒนาไม่มากนะนะ การรักษาอันนี้ก็เลยยังเป็นมาตรฐานอยู่นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยการรักษา อีกอันหนึ่งเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาตัวเองเนี่ยไป มากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายเนี่ยก็สามารถที่จะรักษา ภาวะที่มีหลอดเลือดตีบตันได้นะครับต่อไป นะครับ ก็มาเข้าสู่นวัตกรรมอันใหม่นะครับเป็นนวัตกรรมถามว่าใหม่แค่ไหนก็ไม่ถึงขนาดว่าเป็นเป็นเรื่องใหม่ซะทีเดียวนะครับในวงการแพทย์แต่ว่าเนื่องจากว่าเทคนิคอันนี้เนี่ยเป็นการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็มีการพัฒนาค่อนข้างมากในช่วงในช่วงประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยการพัฒนาเทคนิคตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะก้าวหน้าไปมากนะฮะจากเดิมไปค่อนข้างมากนะครับเอ่อ ก็คือนวัตกรรมการรักษาแผลเบาหวานด้วยการใส่สายสวนขยายหลอดเลือดนะ ต่อไปเลยครับ การใส่สายสวนขยายหลอดเลือดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็มีเทคนิคต่างๆมีการพัฒนาไปมากเลยนะครับจากเดิมเนี่ยที่เคยทำได้แค่เส้นเลือดมันมีการตีบๆเฉยๆนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงขนาดตัน นะครับถึงจะทำได้แล้วก็ตีบค่อนข้างจะสั้นๆถึงจะทำได้แต่ปัจจุบันเนี่ยขนาดที่ว่าตันๆที่เห็นเห็นเนี่ยนะครับตรงนี้เป็นเส้นเลือดนะครับแล้วก็มันมีมีส่วนเนี่ยที่มันตันไปเลยนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้แล้วก็สามารถที่จะทะลวงผ่านไปได้นะครับแล้วก็ทำให้มีเลือดมีเส้นเลือดกลับมาเหมือนเดิมลักษณะการทำคล้ายๆเหมือนกับท่อน้ำที่ตันๆแล้วเราก็ไปทะลวงให้ท่อมันทำงานได้นะครับ อ่ะต่อไป ต่อไปเลยครับ ก็จะมีเทคนิคหลายๆอย่างมาช่วยเรานะครับในในในแง่ของเทคนิคต่างๆแล้วผมก็จะไม่พูดถึงนะฮะก็มีเทคนิคต่างๆอ่ะต่อไปครับ มีเครื่องมือต่างๆหลายอย่างนะครับพัฒนาขึ้นไปมากมากมายนะครับในในช่วงปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็จะมีการพัฒนาไปมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่ะต่อไป